โอ้โหโอ้เกือบบ่ได้ มาลีตายอยู่พี่ มีงอนกพอได้ปี ได้อีกตัวหนึ่ง
เขา มึงใครอยากออก
มาเอาสิเอาก่อนเอาอิ่มแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็ตื่นแต่ดึกแน่ ก็ไปหาลัดเสาคือเก่าส่วนทีมงานเราบ่ทันตื่นแต่บ่ Hieng สิไปก่อน ยันบ่ทันกระหอก <laughs> กระหอกเข้ามาแต่ดึก แล้วก็เข้ามาตอนแลงตอนค่ำๆแบบนี้เด้ยามหนาวนี่ บางมื้อเราก็บ่ได้พอจักโตคันเราตื่นบ่ทันมัน เอาจะได้ก็ถ้าไปลุ้นไปชมไปพร้อมๆกัน
ตอนแลงลมบ่แฮงตอนเช้าลมแฮงแฮง บ่ว่าสัตว์มันสิออกหรือบ่ กกมันให้สูงอีหลี ก็เข้ามาห้าหกตัวแล้วยังบ่เห็นยังมืดอยู่ ได้ยินเสียงมัน หมอกไม้หล่นพอ แจ้งๆกว่านี้จะสิยิง ยิงตกบักนี้แล้วตัวหนึ่งหาเก็บบ่เห็น อ้าวจะไปทางใดต่อแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเลือดนะ จักมันแล่นไปทางใด น่าจะบ่ตาย เลือด มัดแข็งๆแล้วก็หอกออกบ่เลย เห็นแต่ตัวเดียว ยิงอยู่หั่น ตกข้างในหาเก็บบ่เห็นเห็นแต่เลือด เดี๋ยวจะได้ไปหาใหม่ มันหลายงาเลย เพราะว่ากุให้ใหญ่นะ งาเท่านั้นงาเท่านี้เขาจะบ่เห็นเบิด คันเราอยู่วังนี้เขาก็จะได้ยิงแต่สองสามงานี้ อยู่ทางพุ่นก็จะได้ยิงแต่งาเท่านั้นอยู่ทางพุ่นก็ได้ยิง ได้ยิงแต่งาเท่านั้นคันเท่านี้คือกัน คิดยากอยู่เดี๋ยวนี้นะ ก็ก็หอกท่านยังจะซ่องต่อตัวนึงบ่ถึกตัวนึงถึก ถึกตกเก็บแล้วก็บ่เห็น มื้อนี้คิดว่าพวกลิงพวก พวกลิงขาแดง ของหมอน่าจะเข้าแหละมันให้ยัง เบิ่งสะไปเลย นกกระโดดนกกระเดียวกำลังจะเข้า พอเลือดสะไปเลยทีนี้ ก็เลือดเป็นก้อนเป็นก้อนนี่ กู น่าจะตกตรงนี้เบิ่งเลือดเต็มไปเลยทีนี้ แนมหาบ่เห็นซ้ำ ตกปุ๊บ แล่นมาเลย แต่ก็บ่เห็น เสียดายอยู่ ตอนนี้หาจังหวะยิงได้แล้ว แต่ว่าเงียบ ซอกหาบอลยิงนี่สามสี่บอลเพื่อสิได้พอบอลนี้ คันอยู่วังนี้มื้อเช้านี้มีสิทธิ์อยู่ บ่เข้าเลย กี้นี้ได้ยินแต่เสียงนกเป่ากับนก สังกา บ่เข้าจักโตเลย โอ้บ่มังไห้กำลังหล่น มังไห้เต็มต้น คือบ่มีหยังเข้ามาว่าตอนนี้ สิเฝ้าฮอดจนเก้าโมงพู้นแหละจึงสิลงไป บางไห้กับ บางไห้ใหญ่ข้างในนี่ หักงึดแบบ ป้อยุง งึดบนว่า สัตว์เข้ามาบ่หลายนะสัตว์ใหญ่เกือบบ่มีเลย เบิ่งมันหล่นนี่โอ้หล่นสัตว์เลย แต่ทางพื้นนี่แป้นแป้นนี่คือแบบมีไก่ มีไก่มีนกกินอยู่อยู่ลุ่มนำ สาเหตุที่สัตว์เข้ามาบ่หลายเราคิดว่าแถวนี้มันยังมีกกหมากไม้ที่ว่ามันเลือกกินอยู่ กับอันดับสองก็หมากไม้ตัวนี้มันจะแข็งๆหน่อยหนึ่ง เมื่อวานนี้บ่เดือนว่ากระรอกเข้ามาสี่โตวและนกเป่าประมาณสิบกว่าโตว แต่มื้อนี้กระรอกก็หลายอยู่ตอนเช้านะเข้ามาแต่ดึกๆพู้น คิดเบิ่งเราตื่นมาแต่บ่อนนอนก็ยังมืดยังค่ำยังมืดยังนั่น ยังมืดอยู่นะแต่มาฮอดนี้ กระรอกเข้ามาแล้วเราจนแนมบ่เห็นส่องบ่เห็น ยิงลูกแรกนะส่องบ่เห็นซ้ำ มันเห็นหน่อยหนึ่งยิงบ่ถูก ยิงที่สองนะแบบบ่ได้ บ่ได้กล้าใช้ไม้ยกยิงเลยยิงเดาหัวกับเอิกนี่ จักถูกหม้องใดตกข้างใน แต่ไปเก็บเห็นแต่เลือด แล้วก็นกวนไปวนมาบ่เข้าเลย ตอนนี้พอดีแปดโมงกับสี่สิบสามนาทีสิถอยกลับแล้วบัดนี้เพราะว่าแต่นี้หาบ่อนเราอยู่ก็ไกลเติบ ใช้เวลาย่างเป็นชั่วโมงพู้นเพื่อสิฮอด เด้กระรอกนำหาจนเห็น ที่จริงน่ะมันแล่นไปตายอยู่พี่ โอ้เกือบบ่ได้ นี่เบิ่งทางพื้นนี่ แป้นแป้นจักมันยังกินนะ ฮักตอนมื้อเช้านี้ก็คือแบบมีไก่นำเลย มันปบตอนข้อยยังการไฟฉาย โอ้โห โอ้เกือบบ่ได้ มาลีตายอยู่พี่ จักแม่นตัวเดียวกันกับข้อยยิงอยู่งาวันนั้นหรือบ่แม่น งานั้นข้อยยิงตัวหนึ่ง มันตกที่ว่าเห็นเลือดอยู่พุ่น และตัวตัวแรกข้อยยิงอยู่พี่นี่ งานี่ บางทีก็ตัวนี้ถือก็บ่จักนี่ เพราะว่าค่อยใส่สองลูก มันตกวางนี้ บ่เป็นถือเบิดสองลูกนี่บ่จัก บ่มั่นใจเลยบัดนี้ คือมันตกบนยิงลูกที่หนึ่ง เบิ่งหาต่อไปยันตายเบิดสอง บ่ฮู้ว่าตัวมันตกในนี้หรือมันตกในไสนี่ก็เลือดเต็ม แม่นเบิดเลือดนะ นี่ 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 บ่แดงตอมอยู่ บ่ฮู้ว่าตัวนี้หรือว่าตัวยิงตัวแรกตัวเคยได้กินนี่นะ เมื่อยหาแล้วบัดนี้บ่เห็น ตัวใหม่ก็ลกตกปุปุอยู่ บ่ฮู้ว่าถึกหรือมันก็แล่นเลยบ่จัก แต่ว่าพยายามนำหาแล้วซั่นบ่เห็น มีงอนกพอได้ปีง ได้อีกตัวหนึ่ง สามแต้มแล้วเมื่อเช้านี้ อยู่หลุมพู้นก็มีกุ้งมังหอก เห็นเมื่อคืนนี่ แต่ว่ามาให้บ่ทันสุกเลยบ่จักลงไปเบิ่ง เขายินเสียงนกพุ พุ มาเพิ่มๆซื่อเลยบ่อยากไปเฝ้า ลงมาฮอดพี่แล้วบ่เดือนก็มาฮอดยังแต่บ่เลาะ น้องดากับบ่พากะยามกลับเรียบร้อยห้ามนำก่อนบัดนี้จึงหากินข้าว สิบโมงแล้วได้อีกเจ็ดนาที ผลงานของเบา Hieng นี่ ได้สามแต้มและผลงานน้องดากับเบาพางได้หนูสี่โต หนูวายทั้งนั้นเลย เอาเมื่อคืนนี่ไปการเห็นแต่หนูผูกพวกนี้หลายได้ตำนี้นะ ผู้บ่เลาะก็มาหอดเลยพอดีอำนำแล้ว บ่พางใส่กับเท่าใด
แถวนี้
ได้แต่สี่โตนี่บ่
ได้ได้ซ้ำโตแล้วเอื้อยดาได้ ตัวหนึง
เออเก่งเนาะเจ้าเนาะ
กลับกะลายแต่บ่ถึกกลับยี่สิบเอ็ดลัง
เออ
แต่ถึกซ้ำโต
โอ้เจ้าว่านั่นได้เมื่อคืนนี่
บ่จื้อเลย
โอ้ย
เออได้ค่อยว่าได้สามโต
อืมเจ้าว่าบ่ตำสามโตเจ้าว่า
เอออันนี้ก็ได้แล้วสามโตแล้ว
อันนั่นแหละ เพื่อจะได้อยู่
คนเก่งหั้นนะ
อืม
เย้ยยอดเลย
บ่เดือนต้มยัง ต้มน้ำมันนั่นน่ะ
บ่พางจังบ่ต้มหยัง
เออเพิ่นสิ
ชิลวกอัน
ลกคนบ่
หนู อืมบ่คนหนู
ได้บ่เมื่อเช้านี้จะบ่ได้ไปบ่
ไปกันไปขุดอ่อนบ่ได้
เออ
มาบลานเนี่ยบ่ดอก
เออ
แล้วก็ป่ะนะนักลาบ่ควรเมีย
ลกคนลกคน
แรกๆเมียให้
ลกคนนูขัวนูแล้วก็ เมื่อแต่เช้าเนี่ยมื้อนี้ก็บ่ได้เช้าเด้ สิบตอนนี้สิบโมงปลายแล้ว
จำนำ
จะต้องให้ต่ออยู่
เจ้าบ่ตะแวดดังเด้อไง ยืงทางไปหยอกคนในก็เดินกับคือคนไหนคืน
เบิ้ล
เบิ้น
มันต้ม
กินไป อะไรกินอะไรกัน
อืมลูกใส่โลดมันจะงามนะ
ดู
เห็นช่องซ้ำเทื่ออยู่พี่น้องมันมา
ว่าเขานี่
ต้มน้ำโลดมันจะงาม
คนปวดหนึ่ง ไอ้เหี้ย
นูหรือว่ากระหอก
บ่พางคืนนี้ตั้งบดีอะไรพี่น้องเลย
อย่าเอา
เอ้า
เออคอยสิเว้ากลับเด้อ
อืม ตอนคอยสิไป <laughs> งานรับเช่านั่น เราไปตดในเต็นท์นั่นนะป้อ <laughs> ตดดีๆยังใครดอกปินก้นมาทางคอยอีกวันนี้ ป้า
ใครใครจะดอกตดช่องผล ตดเดียวนะบ่ม่วน
เราตดก่อนนะคอยตดตำลัง
คอยตดพุ่นคืนวันนี้พุ่นบ่ได้เม่นคือตดเจ้าอัน นี่เม่นเฮงอะไร
โอ้โหเลยเนาะ
แม่นบ่แม่นจักกินนกกินหอกมันแม่นอยู่แล้วว่ะ
บ่ได้เลยบ่พัง
ผู้ตดนะโบแม่นผู้มา
อันนี้มาปิ้นก้นใช่อีก หูมาจากตดแล้วมาปิ้นก้นใช่อีกตายแล้ว เกือบเต้นขาด
ตังค์มันละ
ว่าบ่ไทยอยู่สิจะออกเลย
เหลือแล้วอันตัวนี้เล็กลอตเตอรี่
เบิ้ลด้วยกัน
เนี่ยเราเนี่ย
Hieng ไกลเจ้ เดี๋ยว ไปทุกคน
เรียบนะ มาเป็นเป็นเป็นแบบนี้
เพิ่มดอกมัน
ก็แย่เผา
เอาลาวไปซื้อ
แย่เผาเลยแย่เรื่องรับสี
นอกไรใช่ไหม
หมดคนมีอะไร
นอกไร
ทั้งหมดมีอะไร
นอกเล็กไร
ทั้งหมด
ก็เละเออ อยู่ใกล้บางกินนะ
เยอะ
บางคือกี่คือ ทำไมจะเรียนไง
เดี๋ยวจ้ะในเรื่องพืชจริงฮะจ้ะ
คือต่อแม่ในกูมันนี่
อืม นี่แล้วก็สิเอามองอีกเอามองเอาเบ็ดอีกเปลี่ยนอาหารกัน
แดดเดี๋ยวมันนี่ แดดแต่เช้าอะไรมัน
และยอก็เรียในเชียออนเบิกจะเบิ่ม
คน ต้องการจะกินปลาแล้วนะโมเลาะกินคือกินอยู่เฮือนไอเติงนั่นแซ่บกว่า มักเลยความว่ามันถึกใจอยู่ น้ำอ้อยนาแน่
ยังยังโอ้ยนะ
เรา
เบียร์เบียร์เบียร์เขากินมันนั่นบ่แม่นเรา กินเบียร์เลยกินปลานิลซอยซอยจำซอยคุย อยากกินปลาเด้ปลาเขิงก็มักคือกันปลาเขิง
พืชงานในเมื่อสะอันเทรันทุนเมื่อนับรอ
ต้มต้มปลาเขิง
เออฮะยังเออ
ปลากดกระดนแล้วบ่ได้กิน
ก็เบิด อัน
โอ้มาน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 อยู่มานอยู่ถึงเฮาบ่ได้ก็ทีมงานเฮาได้แล้วบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืม
มาเรือนแก้ใหม่อีก
ก็เป็นคืออย่างนี้
มื้อนี้ลองชิมือน้องดาอีกให้เพิ่นแกงอีก
ลองแซ่บเนาะ
บ่ละอยากข้าว
อืม
อยากข้าวเลยแซ่บ
บ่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 อยากเข้าอยู่เพิ่นน่ะ
อืมอืมอืม
เหงาๆได้
โอ้จริงจังเลย
อืม
มื้อใดสิมื้อบ้านเหงาๆโลดบ่หรอกอืม
อืม <laughs>
มันบ่พาไปไสนะผู้สาว
บ่คิดแบบนั้น
เพิ่นเสียใจตลอดยันผู้สาวไปนำ
อืมบ่คิดบ่คิด
ไปนำคนอื่นได้ระวังได้เขามีเงินหลายเขาขายมันต้น
บ่คิดแบบนั้น
อาหารเช้าอาหารสุดท้ายนี่ ให้น้องดาเป็นคนเฮ็ดสู่กิน
แกงนกกับกระหอก
แกงนกกับบ่ฮอกบ่
อืม
ไปยิงนกที่นี่ก็บ่ได้ครับยิงหลายบาทฝ่าโพดนกเดืองๆจะเป็นนกหยังทางบ้านเขาเอิ้นว่าแจ่มยาว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนฝีมือ บรรยากาศดีดีมื้อเช้านี้ลมก็บ่แรงเด้มองบ่ Hieng ไปนี่สูตรของแต่ละคนบ่คือกันได้นี่สูตรของน้องดาต้มน้ำให้เดือด ใส่หัวสิไข่ใส่มะเขือเกลือเป็นนวลเรียบร้อย จึงลง
ไม่เจอใช่ก็คือก็คือกลอแจมมึงดิ
นี
แต่แก่งมันตามกาวีบี Hieng ก็มาหากลอแจม
ไม่ได้
ที่กูตัดมาคือ
ไปแล้ว
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันมามา
ขั่วนก ขั่วกระหอก อืม
แบบ
กินตอนเบิ่งนี่
อืมอาหารเช้าก็แซ่บอาหารแลงก็แซ่บ
เป็นคาบข้าวที่ว่าทิปสุดท้ายในมื้อนี้โมพรอยู่บ้านสองสามมื้อแล้วก็ค่อยมาอีก มาป่าลายจนสิเป็นคนป่าเลย
อาดำนั่นแหละ
อืม
จนมีชื่อแล้วเขาชื่อใหม่แล้วบ่เลาะมักเงาะ <laughs> แต่บ่บอกทุกคนนะยันทุกคนท้องคือกัน
บ่พางใครดอกเรา
จ้าหลักเราอยู่นะ
ไปอยู่ในเมืองแล้วกลับมาอยู่บ้านบ้านมันนี่
เรากำลัง
มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน จะโดย
ชื่อคุณปา
อย่าพาเอิญนั่นจะนอกเข้ามาในเบิดเขากิน
จากน้องดา
เอิญลายมือเลยเบิ่นเข้ามา
อืม
ดีดี
จะลองดู
ดีเบิดมากับตังตังเรียนเดิมนะเรา
เอาเขาไปครับ
ตอนนี้พอเรียนมันเรียนตัง ไปทำ
เหมือนแห้งเพชร
อืมทางวันจึงเลาะอย่า ก็คือคือ มองอยู่
น่าจะรักหรอก เราไปท้ายแล้ว
ก็
ท้ายแล้วมันไม่ใช่
เติมมวยมันกี่อะไรมัน
ตอนนี้มันก็เละแล้ว
มันก็เลาะเลยอืม
มันก็เละ
ตอนนี้มันออกมาคือ
แหละแล้วก็ดังกันเลยเนี่ย
ดัง ข้างกระเลาะอันก็ดัง
นะ
คุย
ตอนนี้มันก็
ก็รันข้างเราเลยทำ
ตอนนี้
ติดรอ
มันคุยคือ โอเคแล้ว
เป็นแบบอะไร
เราเรียน
อืม
อยู่แต่เมเดีย
อะไรบ้าง เป็นแบบอะไร
อาหารโอเคนะ
เราเนี่ย
คือเปิดอันนี้อันตรายเลยเดี๋ยวเด็กมันขับรถไป
มันเจอปล่อยมือพยาเด็ก
มันมาเยอะ
เยอะกว่า
หายจนบ้านทำเยอะ
เราพยาเด็กเด็กกู ขับรถมากู
แต่หมดเลย ตามเติมเหรอ ไอ้พวกคืนก็ต่างครับ ชาเดียว
โอ้มือนี้แซ่บเป็นพิเศษเนาะ มือน้องดานี่จนเบิด
อืม เบิด
แต่ก็อยากเข้า อืมใครอยากออก
มาเอาสิเอาก่อนเอาอิ่มแล้ว
คันยังออกนะบกฮักแล้วก็ยังออก คันยังออกนะบกฮักเลย มีแต่อยากเข้าเนาะ ยังออกเน่าติ
เดือดร้อน
ยังออกนะเน่าติเนาะอันนี้อยากเข้านะหอม
เดี๋ยวมามาครั้งแล้วยังเอา ก็ยังเอา
อย่ายื้อ
คันอยากเข้านะหอมแซ่บคันยังออกนี่เน่าบ่แซ่บนั่นบ่ นั่นบ่หรอก
แม่น
เริ่มกินข้าวแซ่บบ่แซ่บแล้ว
เมนเมนเมน
เบิดเท่านั้นความเหม็น จะไปอยู่ห้องน้ำก็เหม็นเบิด ขนาดยังแช่ใช้น้ำ อย่าอย่าอย่า ไผนำพาเบาเนี่ยน้องดาเนี่ยบ่มันบ่ค่อย
อยากออก
เอออิ่มแล้วอิ่มแล้ว
มา
ไม่ไม่ดังเลย
ลั่งเหรอ
เออน้องมาเนี่ย
อยู่กับเขา
อืม มาเนี่ยผ่านชุดๆตอนนั้นนะ มาห้องนี้ไม่ได้ได้ยังเลย ฉลาดได้กินแต่อาหารนั่น
โอ้ ว้านกคือลายกุ๊กมังไห้นี่ มีหมากบ่จักมันบ่ได้ส่องเบิ่งผู้ โอ้นกนะ ผู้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  ว้า ที่ชาวบ้านเขาอยู่เลยนะนกนะ โอ้ผู้นกแต่แต่ปลายผู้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  ขณะวังให้ชุกนั่นนี่นะทั้งกระหอก
กินข้าวเรียบร้อยนี่แบ่งอาหารเนี่ยบ่ฟังแบ่งอาหาร ถือว่าห้องนี้ได้น้อยอหลี แต่ใครก็บ่ได้หยังเลยอย่างนั้นเราก็มีกระปูมีเขียดนำ
เอาแต่งานให้อ่ะ
อืม ตอนนี้เก็บเครื่องเก็บของเรียบร้อยเดินทางเมื่อบ้าน เห็นหลายคนให้ไปหาใส่เบ็ดใส่มองกะ ตัวนี้ฟังเบิ่งลมก่อน ถ้าว่าลมค่อยๆกะจึงสิได้ ใส่เบ็ดใส่มองให้เบิ่งตอนนี้ก็ เหมาะสุดก็คือใส่กับดักหนู แล้วก็หายิงนกยิงหนูแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าเราก็อิงใส่สภาพอากาศคือกันนะนะการหากินนี่ ถ้าว่าเราเอาตามลม แบบลงทางน้ำนำตลอดก็บ่ไหว ลมแรงใส่มองมองก็ขาดใส่เบ็ดปลาก็บ่กิน เก็บเครื่องเก็บของมาบ้าน เอาพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนก่อนอื่นหมดขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจบ่ Hieng มาตลอดถ้าไปติดตามในพีต่อไปพี่น้อง บาย